น้องนายก็มาขอพรคุณยายนะคะ อยู่ที่ธาตุกระดูกค่ะ ภาษาอีสานนะคะอัฐิกระดูกนะคะ อยู่ที่วัดเกาะแก้วค่ะ น้องนายก็จะมาขอพรยายจันผิวผ่านนะคะ อยู่ที่ธาตุกระดูกหรืออัฐิธาตุนะคะ อยู่ที่วัดเกาะแก้วในอำเภอโกสุมพิสัยแถววัดบ้านน้องนายนะคะ ใกล้ถึงบุญข้าวสากนะคะ เป็นประเพณีอีสานนะคะ ที่สืบสานกันมาอดีตการจนถึงปัจจุบันนะคะ ขอมาขอพรเด้อยายเอ้ย นางจันผิวพานตาสวัสดิ์ผิวพานแม่สุริพรยิ้มย่อยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็นายออดยิ้มย่อยเนาะค่ะก็อยู่ในธาตุกระดูกนี้เนาะค่ะเนาะอยู่ในอัฐิธาตุกระดูกนี้มีประมาณอยู่สี่ท่านนะคะ มีคุณยายจันผิวผ่านตาสวัสดิ์ผิวผ่านแม่สุริพรยิ้มย้อยนะคะ แล้วก็นายออดยิ้มย้อยค่ะแม่ประไพทองดีอาจจะแยกแยกส่วนไปอยู่แถววัดคุ้มใต้ค่ะ เป็นต้นนะคะ ยายเอ้ยไก่หอดบุญข้าวสากเราคอยลูกหลานถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อเงินทองหองกำแก้วรังไหลมาที่มาให้ฟันดีฟันดีอย่าได้มีหยังมากำมากายมาซุ่นให้การงานราบรื่นให้มอนให้ลื่นไหลลื่นเรื่องในสิ่งที่ดีๆให้คนหักคนแพงการงานปังๆเฮงๆเด้ออย่าให้สะดุดอย่าให้ติดขัดให้เมตตาลูกหลานเด้อลูกหลานจะมาเฮ็ดบุญแจกข้าวแจกทานหาบุญข้าวสากประเพณีของชาวอีสานใกล้จะฮอดแล้ววันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ทำมาค้าขึ้นให้ลูกหลานในครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขให้พ้นจนให้หมดหนี้เด้อเจ้าค่ะสาธุระยะอยู่ในภพภูมิที่ดี หากไปเกิดไปค้านเราก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวลูกหลานก็จะเฮ็ดบุญสืบสานต่อไปให้ส่งบุญไปให้ท่านได้มีความสุขบ่ว่าจะเกิดเป็นหยังก็ตามเป็นมนุษย์เป็นคนก็ตามขอให้อยู่ในภูมิศีลภูมิธรรมรักษาบุญรักษาสุขภาพดีๆเด้อบุญรักสมรักษาทุกทิศทุกทางพระแม่น้ำธรณีน้ำตุ่มน้ำหุ่มดวงจิตกายสังขารนางจันทร์ผิวพรรณตาสวัสดิ์ผิวพรรณนางสุริพรยิ้มย่อยแบบไพ่ทองดีในออดยิ้มย่อยสาธุบรรพบุรุษของข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองทุกคน ทุกภพทุกภูมิทุกชาติสาธุ